พลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 พร้อมเจ้าหน้าที่วัดท่าวังตะวันตกจังหวัดนครศรีธรรมราชไปทำการขุดหาร่างของสามเณรปลื้มอายุ 17 ปีที่หายตัวไปประมาณ 5 เดือนอย่างไร้ร่องรอยก่อนตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จับกุมตัวพระเด่นพระลูกวัดเดียวกันพร้อมฆราวาสซึ่งให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันก่อเหตุลงมือฆ่าสามเณรปลื้มแล้วนำศพไปฝังใต้ต้นตะเคียนภายในวัด และต่อมาได้มีการเทพื้นคอนกรีตพร้อมนำพระพุทธรูปมาตั้งวางทับไว้เพื่อไม่ให้ใครสงสัยโดยสาเหตุเนื่องจากทะเลาะกันเรื่องเงินภายในวัดที่หายไปแล้วก็ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำรถแบ็คโฮมาทำการขุดเปิดแผ่นปูนบริเวณจุดที่ระบุว่ามีการฝังร่างของสามเณรปลื้มเมื่อขุดลงไปในดินลึกประมาณ 1 เมตรเศษนะคะก็พบร่างของผู้เสียชีวิตซึ่งคาดว่าจะเป็นสามเณรปลื้มตามที่ผู้ต้องหานั้นได้ให้การไว้โดยศพอยู่ในลักษณะนอนตะแคงขวาคุดคู้อยู่ภายในหลุมสภาพศพคือสวมเสื้อยืดคล้ายกับเสื้อกีฬาแล้วก็เริ่มที่จะเน่าเปื่อยจนจำสภาพไม่ได้เนื่องจากเสียชีวิตมาเป็นเวลานานแล้วทั้งนี้พบว่าหลุมดังกล่าวนั้นมีการเทปูนเป็นชั้นๆแล้วก็มีการโรยปูนขาวเพื่อกลบกลิ่นศพ เจ้าหน้าที่จึงนำร่างดังกล่าวเพื่อส่งไปชันสูตรอย่างละเอียดว่าใช่สามเณรปลื้มหรือไม่ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังรายงานด้วยนะคะว่าภายหลังจากที่มีการขุดพบศพทั้งญาติของสามเณรปลื้มและชาวบ้านที่มาร่วมกันดูการขุดศพต่างพากันเศร้าสลดใจและวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในวัดซึ่งพระเป็นผู้ลงมือฆ่าสามเณรซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดของวงการพระพุทธศาสนาขณะเดียวกันมีรายงานด้วยว่าขณะที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้แล้วทั้งหมด 5 คนเป็นพระสงฆ์2รูปสามเณร2รูปและหญิงฆราวาสอีก1คนโดยจะมีการแจ้งความข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางศพต่อไป